หดอ่อ <Luc ar cells> งอะไเสร็ส่งบอกมอนึรได้หนิเน้อมอนอร์กันยังไงกันอะกลับระคาสบายดีเลยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเพื่อนเอ็มซีทุกท่านที่กำลังติดตามนะครับชมยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสุพรรณบุรเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้กับสิได้ผ้าพ่อ,พอแม่พี่น้องเข้าป่าหาอยู่หา,หาก,กินกันนะทุกคนนะสิได้เลาะไปเลยนะมาวันนี้มากับทีมงานอยู่สามคนคอยพันถ้ามแล้วก็พันเติมพันถ้ามแล้วพันเติมม้าลำหลังพี่น้องเลยคอยสิได้มาหอดก่อนแล้วกับสิได้เลาะไปหาตามทางนี่แหละพี่น้องเลยเนาะโชคสิามาได้เลยกับติดตามมาชมต่อไปพี่น้องเลยไปลุยปีนวันเลยแบบน,นี้โอ้ใช้เวลาเหึงนนานเลยพี่น้องเลยที่คอยมีแตเข้าป่าหาอยู่หากินกัน cái sốc luôn mình sốc này rồi lẽ cả coi nhang con mới lẽ ta nhìn cung mai cả thứ ba đây soi nóc yêu cung bưng mai cả lọp tiếng sốc rồi nè มันมีกกไห้กกนึงนะนี่ไปหลอกนก่อนนี่านไปเลยยามไปกกไห้นี่ก่อนไปน่อยไปนี่เสนหนกหงอยเยนนกแซวอยกจัดไอ้ซอยฉันลมเหง ทามทางไปเลยด้เไปเนะเยหอนีเลเดี๋ยวเฮเตอร์นามันมันหมดหรือหมดรือนงนะห้อยแ้วเเป็นสุดกอนเห็นโอ้เป็นตอนนี้สุกคักนะเดี๋ยวเขาบง่อน เก็ปลาป่งเก็บปลาเก็บปลาเลยีสงส่สน่อยอคือเห็นกเขานะอ่ะในเลยก็กเห็ดหางไปก่อนเพอจะซอยสบายพี่น่อ,อยไปเห็ดหางไปก่อนเลยมือทา,ลอทา,ลทาเลทุกคนทาเลยกัเาเป้าหมายห้องแซ่บ แต่เป็นบุคคลาตามีแต่ท่าจนค้ำมาเลยทุกคนเลยคือท่าเลยค้ำเลยจะค่อยอมเลยสุดท้ายกับนิ่มทุกคนเลยอ่าตัวขอบพวกเขานุ่มเบาอบเห็นอ่าจำเป็นต้องได้กลับไปหาทีมงานก่อนตั้งหลักกับทีมงานลุ้นไแรงทีมงานก่อนส่วนค่อยจะบอกได้อย่างจักเต็มเลย ปกตินี่ก๊กน,นี่ถือว่าร้อยใช่ไหมแต่ละปีแต่ละปีเคยได้กินเคยได้เลงชีวิตนะกกแต่ก็เป็นเงือดอยู่ได้ไม่กระซุกหลายอยู่แต่นกกนรบพกเขาเลยเห็นนกเริงบินเฮาตัวหนึง่งใส่ขึ้นป่ากับบริตกทำทึกอยู่ถือว่าลุกแล้รอบเียลุกครับลุกแน่ทุกคนไปไป่ลุนพทธ์ง,งานค่อยพันเติมแล้วก็พันท่าคำ ยางก็มืดเลยทุยคกคนบุกไปช้างเลยลำทางย้อนมนล่มนะเดี๋ยวมแรงเข้าสิหาวิธีแก้ใน,นเลิอกอะ่ะกดติดตามเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อเมื่อกี้อาจจะเป็นคลิปหน้าเขาสีฟ้าอาการยังกะลุ้นนรงก,กันคลิปหน้านะแต่คลิปนี้ลุน้นนรงทีมงานทุก่อนอตอนนี้ได้ยินเสียงรถแล้วทุกคน ชิเมนพธุ์ทอคัมี 1, 6, ิเม,น,ม 1, 6, นท่ามพัน์ทอคัมขอทีมงานอื่นแต่ก็สนใจคือชิเมนพัน 1, 6, ์ทอคัมเดี๋ยวรอรุนน 1, 6, ้นน้ำพาร์ทอคัมก่อนคนทีได้รถดดาเม่ มาแล้วแม่บอแม่ลิพานุ้ามาลิขดนางาน้ำมาฮอดกับพาน้าวรบนดังไฟค่อยลงไปทางนำ้ำไปตรงนี้ทางน้ำมา้รถเชือ่อมเลยไดย้เลอมานเดียวมนเนี่ยนนในนูน้เลอตัวนึง โอ้ยมีมันเลยเลิกตัวนึได้แต่เห็นนะาะแตงยูโคกินตัวนี้ได้เหโคมันจงพอกินใช่ไันพอกินกบเลยบันทึกคำปิจาการแตงยูโคกินไป่อย้เป็นเรื่องขอหอกนั้นมีเห็นบอหอกตัวหนึงมีได้ซอยช้ำ ซอยแล้วแต่มีม,มีลมโซนคอยกะปีนี้ยังม่ได้ซอยสักบา้าทจะดูการนกกินมาให้ย่างส,สะพลกเอาจากสิเป็นยามเลกแลวจะได้ยซอยน้ำเพิน้น กินไฮยูธาคือสิ่ไม่ลดพันเติมพี่น้องบุบมาเลยจากเปิ้ลสิมาเ,เลย่นเลยแหละแต่ละงินเป็นสอยอยู่นึ่บาทหนึ่งละงินทัา้บาทเดียวจากจีลายบาทก้อนหั่นกับมีจักเนาะเพราะว่าหนึ่งมากก็ล่มแห้เงเลยนะค่อยก็พันเติมอยู่ไก่เติบประมาณสองร้อยหรือกว่าแล้วสามร้อยรับ 4, 500ที่ห้าร้อยเมตรเลยบางทีใจไก่เนี่ย สิแม่ใส่รถไปแล้ะบุดมารถเพื่นมีมีตามีจากแม่ีิพันเติมเลยหรือว่าครบกันแล้วเป็นอีกสามคนนัดกันเลยทุกคนเลยมีแม่มาตั้งโซนขึ้นมาแล้วนัดกันหรือมาแล้วก็มาคบกันเธออีกรถพันเติมหอนั่ง ในได้ผ่านเติมรอบนี้บมเห็นยังมเหนอลกุกนั้นมันเด็ดใช่ไหมน้อแต่เก่านะแต่เก่านาแบจมข้ารลดเง่าคอยก็บว่าคอยแต่กุกนั่นก็บมอยเห็นได้ของแท้ได้มีแท้แล้วเนาะซื้อมาเนี่ยบ่นน่อยนึง จบนิดนึงับคิดว่าปลอดภัยกว่าแล้วลงหอยลงหอยลงทเหมือนอย่นี้เดีวเก็บเละเข่ากนมหลัป้อมหลบปอ มือก็ื่อเมื่อัมื now, <brewer y>. ่อยครับ oh <my. S 1> um, ีมาทนี้ก็เมื่อเมื่อเมือไม่ไดลเพดนนี่ากุยดีกว่า่ไ้ยังอวะมีลายไปเลยทุกคนเลยโตดีเสื้อผักเลยลายเฉยน้ำเลยลายอีเสื้อมือนอาพักนะงไม่่ักเลาย มาตัวเลยบางบุโกโหลยังไงเนาะของเธอเลยแถวใดอยู่แถวใดเธอนี่ก็มาก,กับนาเพิ่นเธอนี่ก็ได้กับพันตึง <c oughs> อันที่เบาสูฟังอะไดีเนี่ยหนำพันมุดเลย ມື້ກຸລ້າງມືໄດ້ເດມື້ລ້າງມືກໍເຊີນເລີຍຕັກເລີຍຫມາກເຜັດເຫຼະເດ

หมดมอกเลยสมมองหนึ่งไงด้นลยเนาะมอนึ่งนืง้อลดมอง่้าไงลดนกปอดอีกมีดสอยนกปอดเลยอขักก่อนคนิเสื้อนำ

cơ thế thôi เรียบร้อยทุกคนงานการดวกันกินเท่ากันโอ้ดีทวยหนึ่งโอ้โหลกืลนมันเติมเลยเรียบร้อยทุกคนเลยมาๆมามึเท้าแล้กันแสบน้องควายเลยทีมงานมีแต่ผู้มาเร่อเมื่อหลดมันนี่ <c oughs> ไปกกนนิงพันธุกรามรอไป ดีกว่าค่อยมีน้ำโตมาเลยทุกคนเลยพอได้กินย้อมยำเดือดแซ่บยำนันำ่นลนุกโตก็เล่นก็เหน็นหเห่ากลุ่มอะไรเลิก มันอะไรกัมันอีกผาดเดาปะถึงพอคอยเราทีมงานกะกินข้าวกินน <te>. ้ำอิ่มไปทีมฮอยได้ทุกคนเลยเด็ดกินมันนิกะแกงนกเลื้งแซ่บข้าวเนีกินข้าวกินน้ำก็อิ่มไปทีมฮอยเลยเนะข้าวฉันก็จะได้ถ่ายทำในเอฟซีทุกท่านนะครับส้มไว้แต่เพลงตัวนี้กะขอความพบเจอในเอฟซีที่ติดตามนะครับส้มมีดอนี้แต่ตอนจบเพื่อนๆเข้ามาอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อเพื่อนๆให้กำลังใจในการที่คิปวิดีโอ เน้ะคลิปหน้าไอพี่หน้าพบกันไหมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพลงตัวน,น,นี้